ครับโอเคครับก็ ต่อสายให้เรียบร้อยแล้วครับก็ลองมาดูกันนะครับ ก็ หมุนได้แล้วแล้วก็ลงได้แล้ว เดี๋ยวก็ลองครับ หมุนได้แล้วนะครับนี่ก็เอาลงได้แล้วนะครับก็อาการที่แจ้งก็ ท่อถ่ายข้าวนะครับยกขึ้นลงไม่ได้นะครับแล้วก็ไม่สวิงให้นะครับ ก็สาเหตุก็ หนูแทะสายนะครับ ส่วนสวิงนะครับก็ เป็นกับ ฟิวนะครับ ฟิวหลวมนะครับ โอเคครับก็ มีแค่นี้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผม